เราสองคนจะไปฉีดวัคซีน กันโควิด สิบเก้า กันนะครับน้องๆ ตอนนี้ พี่น้ำก็จะได้ทำการฉีดไปที่เรียบร้อย ผิดพลาดที่เราสองคน <laughs> ไม่ใช่ผิดพลาดหรอกตั้งใจ ฉีดพร้อมกัน
ไม่ไหวอะหนาวมากสั่นแบบสั่นมาก
ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าครับผม อาการแย่จริง ผมตัวร้อนมากแล้วไข้ขึ้นแย่มาก ปวดปวดเอ้ยแต่ปวดแผลจนจนหน้าตึงไปหมดแล้วก็ตัวร้อนไม่มีแรง ตอนเช้าค่อยคุยกันแล้วกัน ก็กราบสวัสดีทุกๆคนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารบรักทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับเราสองคนอีกแล้วในยามเช้าเหมือนเดิมนะครับวันนี้เรามาเปิดรายการในรถ เพราะว่าเราสองคนจะไปฉีดวัคซีน กันโควิด สิบเก้า กันนะครับ น้องๆก็คลิปนี้อาจจะมีสาระ หรือไม่มีก็ไม่แน่ใจนะครับผมยังไงนะผมฝากติดตามสถานการณ์การฉีดวัคซีนตั้งแต่ยังไม่ได้ฉีดและจะฉีดเลยนะครับ ว่าอาการจะเป็นยังไงจะรอดหรือจะร่วงนะครับ น้องๆมีอะไรจะพูดไหมครับผม
ไม่มีค่ะ
ก็
มีมีมี
อ่ะ
กินข้าวหรือยังคะ ทำอะไรอยู่คะ กินข้าวหรือยัง
เอาเป็นว่าวันนี้นะครับ เราสองคนจะมาฉีดวัคซีนนะครับผม ถ้าพูดชื่อ
<laughs> พูดถือ
ถ้าพูดถึงวัคซีนนะครับ เราต้องศึกษาหาข้อมูลความรู้ให้ถี่ถ้วนนะครับน้องๆ อย่างเช่นพี่นะครับ ศึกษามาอย่างดี อย่างเช่นแขนซ้ายนะ พี่จะฉีดของ แอคต้าซินิก้า ครับ ส่วนแขนขวาเราจะฉีดของ แอคต้าซินิแพค นั่นแหละครับ เป็นคนแบบ
แอตตาซินิแพค
คอหนังนะครับผม ก็ตอนนี้เรากำลังอยู่บนรถแล้วจะเดินทางกันไปเลย ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะ
โอ้รถเยอะมาก
ว่าการฉีดวัคซีนนี้เราจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะไปติดตามอาการตั้งแต่ฉีด
บอกบอกน้องๆด้วยว่าเรามาฉีดที่ไหน
จนหาย เรามาฉีดที่ เอ่อ ศาลาอะไรนะ
สถานีกลางบางซื่อ
สถานีกลางบางซื่อนะครับผม เอ่ออยู่ในย่านกรุงเทพ
คนเยอะมาก
แต่ตอนนี้เราขับรถกันอยู่ เดี๋ยวเดินทางกันก่อน
น้องๆจะต้องระมัดระวังตัวเองดีๆนะคะ คนที่มาฉีดเขา
อ่า
ก็มีข้อปฏิบัติก็คือดื่มน้ำให้เยอะๆ ประมาณห้าร้อย ห้าร้อยมิลลิลิตร ห้าร้อยลิตร
ห้าร้อยลิตรปาโถ
<laughs> ห้าร้อยมิลลิลิตรถึงหนึ่งพันมิลลิลิตร
เออท้องแตกอ่ะ โอเค ก็คลิปนี้อาจจะค่อนข้างที่จะเร็วๆนะ เพราะว่าเราตื่น มันเป็นช่วงเวลาที่เรากำลังจะตื่นกัน แล้วเราก็มาฉีดวัคซีน <laughs> บอกให้ประกาศให้เขารู้ไปว่า ตื่นสาย พี่ครับ มาฉีดวัคซีนไปที่ไหนครับ
ตรงไปก่อน ลงประตูที่สองก่อนก็ได้ครับ ติดต่อพี่ทหารนะครับ
ขอบคุณมากครับ
อ๋อไม่ใช่หมายถึงจอดรถที่ไหน ลงประตูที่สองแล้วยังไงต่ออะ
ลงไปก่อน
เอาเธอลงไปก่อนสิอะ
ตอนนี้เราค่อนข้างที่จะวุ่นวายกันมากๆ
มาฉีดวัคซีนจอดรถตรงไหนคะ
จอดรถซ้ายที่สองเลยนะครับร่มน้ำเงิน
ซ้ายที่สองลมน้ำเงินขอบคุณค่ะ
ครับผม
ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสถานที่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลงรถแล้วเราก็จะทำการไปฉีดเราจะไม่รู้ว่าเขาจะให้เราถ่ายหรือเปล่านะครับผมก็ยังไงฝากติดตามชีวิตกันได้ที่คลิปนี้เลยนะครับผมว่าอาการจะเป็นยังไงหลังจากฉีดแล้วหรือยังไม่ได้ฉีดจะตื่นเต้นแค่ไหนอะไรยังไงก็รอติดตามกันเลยนะครับผมตอนนี้พี่ขอหาที่จอดรถก่อนแล้วเจอกันบ๊ายบายจุ๊บๆตอนนี้เรามาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับบอกเลยว่ารถโคตรเยอะเลยนะครับต้องแบบระวังตัวเป็นอย่างมากเลยนะครับคนเยอะมากเลยนะครับน้องๆตอนนี้เราก็มาถึงสถานีบางซื่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมคลิปนี้เราจะระมัดระวังตัวเป็นอย่างดีก็แมสต้องสองชั้นนะครับน้องใครที่มาฉีดวัคซีนก็ต้องระวังตัวกันด้วยแล้วก็เราจะให้คลิปนี้เราจะให้ทุกคนติดตามชีวิตการหลังจากฉีดวัคซีนกันนะครับว่าอาการจะเป็นยังไงเราจะดูแลตัวอะไรยังไงเดี๋ยววันนี้ขอไปหาสถานที่ฉีดก่อนก็หลงๆกันอยู่โอเคครับผมไปเจอกันข้างในเลยตอนนี้พี่น้ำก็จะได้ทำการฉีดไปที่เรียบร้อย
โอเคเรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงบ้างอ้วน
เออหมอมือเบามาก
ใช่ไหม แบบแทบไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่เลยเนาะ
อันนี้
รู้สึกแค่ตอนที่เข็มลงไปอ่ะ
เรื่องจริงเลย คนเดียวกับเธอใช่ไหม
ใช่
โอเคสุดยอดเรียบร้อยแล้วครับผมเราสองคน
สุดยอดโชว์โชว์โชว์ตึ้ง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 
อ๋ออะไรวะ <laughs> จริงๆหมอมือเบามากเขาทำ
แล้วไปทำอะไรนะ จุดพักสังเกตอาการ
อ๋อนั่งเล่น
แล้วเราไปไปพักตรงไหน
โอเคจุดพักก่อน
เขาบอกให้พักสามสิบนาที
ตอนนี้เราสองคนก็ได้ฉีดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตอนนี้เราอยู่ที่จุดเขาเรียกว่าจุดรอสังเกตการณ์นะครับผมตอนนี้เสียงมันดังมากอาจจะไม่ค่อยยินเดี๋ยวเรารอสังเกตการณ์ประมาณสามสิบนาทีนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปแถลงการณ์ในรถแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันตอนนี้เสียงดังมาก
ตรึง และตอนนี้เราก็ได้กลับมาถึงที่ห้องแล้วนะคะ หลังจากไปหลังจากที่ไปฉีดวัคซีนแอสตรา
ซีนีแพ็ค
ซินิแพคมา เป็นยังไงบ้างอาการ
ก็ เรา ไม่ได้ถ่ายตอนอยู่บนรถ เพราะว่าเรามัวแต่กินลูกชิ้นอยู่ <laughs> เอาง่ายๆคือมันตอนที่เราฉีดนะครับ หลังจากฉีดมาก็ประมาณ สามสิบนาที ขาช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 าเฉย
อืมมันจะมึนๆ
แล้วเราก็ขึ้นรถมาก็ปกติ
เนาะ
แต่พี่น้ำจะมึนใช่ไหม
มึนๆอะ
ผมไม่รู้ว่าอาการ
ใช่มึนๆ มันรู้สึกเหมือนแบบมึนยาอะ เขาบอกว่าจะแบบมึน ๆ ยาหน่อย
ไม่รู้ว่าอาการแต่ละคนจะเหมือนกันไหม แต่แต่ผมรู้สึกชาๆไม่ได้มีอะไรนะครับ แต่ว่าพี่น้ำจะเหมือนมึนๆปวดหัว
อือฮึ
มึนๆเหมือนจะเป็นลมเหรอ
ไม่ มึน ๆ เหมือนมึนยาอะ มันเหมือนเมายา
อืม เมายา
เออ เขาบอกว่าเมายาเมายาฉีด
เออรู้สึกว่าเหมือนว่าผมแค่ชาๆ และพอมาถึงบ้านเป็นไงบ้าง เธอเป็นไงบ้าง
มาถึงบ้านเหรอ?
ก็ตั้งแต่เราไปฉีดมาช่วงบ่ายสอง ตอนนี้เป็นเวลากี่โมง
อะฮะ สามทุ่มครึ่ง
เราก็คือเรามาถึงก็ไม่ได้ถ่าย ขึ้นรถเราก็ไม่ได้ถ่ายแต่กินฮอทดอกแล้วมาถึงก็
อือฮึ
เก็บของนู่นนี่นั่นเคลียร์งานด้วยนะครับ แล้วก็เพราะว่าเราเคลียร์งานเพราะว่ากลัวว่าอีก
อือฮึ
สี่ห้า ชั่วโมงกลัวว่าไข้จะขึ้น หรือว่าอาการเราจะทำงานไม่ไหวก็เลยรีบเคลียร์งานก่อน
ใช
แล้วก็เลย่ มาถ่ายตอนสามทุ่ม ตอนนี้ตอนนี้สามทุ่ม
ใช่ ตอนนี้ก็ สามทุ่มครึ่งแล้ว
ก็ตอนนี้เป็นไงบ้างหลังจาก ห้าหกชั่วโมง
ก็ ก็ยังไม่มีอาการอะไรนะคะ
แต่ผมรู้สึกเริ่มครับ
ตอนนี้ไม่มีอาการอะไรแต่แค่ปวดแขน
ไม่ไม่ไม่เริ่มเป็นไข้นะ รู้สึกว่าปวดขา
ปวดแขนข้างที่ฉีด
เออเออใช่ อยากรู้เหมือนกันนะ เขาบอกว่าที่แน่ๆคือไข้เราจะขึ้นคืนนี้ เราจะดูอาการกันว่าคืนนี้ไข้เราจะขึ้นจริงไหม แต่รู้สึกตื่นเต้นอะ แบบว่า เฮ้ย เราจะรู้ได้ไงว่า เออ เราจะแบบ
อืม
เหมือนเรารู้อนาคตอะ ว่าเราจะเป็นไข้อะ
เออๆใช่
เราอยากรู้มันตื่นเต้นอะ เออ มันตื่นเต้นในแบบ
คือแบบเตรียมยาพารา คือ คือเขาบอกว่าให้กินแค่ยาพาราอย่างเดียวนะคะที่
อ่าอ่านี่คือความรู้
ที่แบบไม่มีอย่างอื่นผสมเลยอะ อย่างเช่น แบบ ทิฟฟี่ ซาร่า หรือว่า Tylenol อะไรอย่างเงี้ย
ทำไม ทำไมถึงไม่ได้
ก็ เขาบอกว่าไม่ได้อะ หมายถึงไม่ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เจ้าหน้าที่บอกนะ แต่อันนี้คือเพื่อนน่ะบอกมาอย่างงี้ แต่ว่าเราไม่ได้ศึกษาข้อมูลนะคะว่าไม่ได้หรือเปล่า
อืม คือเจ้าหน้าที่เราจะไม่เชื่อ จะเชื่อเพื่อนที่สุด
ไหน
เอาเป็นว่าตอนนี้เราหลังจากฉีดมาห้าหกชั่วโมงแล้วเรายังปกติกันดีนะครับผม และคืนนี้เขาว่าไข้จะขึ้นเราเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะแบบเผชิญกับไข้แล้ว
อืม
เดี๋ยวคืนนี้เราจะรอสังเกตอาการกันดูว่าจะเป็นยังไงจะไข้ขึ้นตอนไหนเดี๋ยวจะมาบอกอาการอีกทีนึง ตอนนี้ขอนอนเล่นดูทีวีอะไรแล้วเรื่อยเปื่อยก่อน แล้วประมาณเดี๋ยวไข้ขึ้นเดี๋ยวเจอกัน
โอเค
เพราะว่าคืนนี้จะเป็นยังไง รอดูว่าใครจะ
จะดูแลกันไหวไหม เธอป่วยพร้อมกันจะเป็นยังไงเนาะ น่าจะขึ้นแล้วแหละ ของขึ้นแล้วแหละ
โอเคเจอกันครับผมคืนนี้จะรอดหรือจะร่วงเจอกัน
โอเค บ๊ายบาย
ผิดพลาดที่เราสองคน <laughs> ไม่ใช่ผิดพลาดหรอกตั้งใจ ฉีดพร้อมกันอ่ะก็เลยรู้แล้วว่าต้องไม่สบายก็เลยไม่สบายพร้อมกัน ใช่ไหมเธอ ค่อนข้างจะหนักอ๋อปลุกผมมากินยาเลยแล้วก็เลยลูกมากินยาพร้อมกันพาราคนละเม็ดนะครับเดี๋ยวจะแถลงข่าวให้ฟังตอนเช้านะเธอ
อืม
สองนิ้วไหวเปล่า
ไม่เอา หนาว
ฮะ อาการเป็นไงตอนนี้ เอาคร่าวๆสรุปเร็วๆเลย
หนาว หนาวมาก สั่นแบบสั่นมาก
ตอนเช้าเจอครับ ตอนนี้ขอปิดไฟแล้วก็พักผ่อนกันคร่าวๆ เดี๋ยวเจอกันตอนเช้าเลย ฝันดี ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าครับผม อาการแย่จริง ผมตัวร้อนมากแล้วไข้ขึ้น เดินแทบจะไม่ไหว แล้วก็ปวดตรงแขนมาก พี่น้ำต้องปลุกขึ้นมากินยาครับ เพราะพี่น้ำก็ไม่ไหว
หนาวในอ่ะ หนาวข้างในแบบ ไม่ไหวอ่ะ
เอาเป็นว่าวันนี้คร่าวๆ เดี๋ยวจะตอนเช้าถ้าไหวเดี๋ยวจะออกมาอะไรนะ ออกมาพิพิพากษาเจรจาอีกทีนึงนะครับผม แย่มาก รู้สึกว่าปวดปวด เอ้ย แต่ปวดแผลจนจนหน้าตึงไปหมด แล้วก็ตัวร้อนไม่มีแรง ตอนเช้าค่อยคุยกันแล้วกันนะ
จะมารีวิวคนป่วยนะคะ
ฉันจะดูแลเธอ ด้วยชีวิตฉันทั้งหมด ที่มี คอยอยู่ตรงนี้โอบกอดเธอไว้เคียงข้างกัน เพราะทุกลมหายใจ ที่เหลือ
ก็สวัสดีครับ ผ่านไปแล้วเป็นเวลา สามถึงสี่ กี่วันวัน
สี่
สี่วันนะครับผม หลังจากที่เราฉีดวัคซีนมา ก็เราอาจจะผิดคำพูดนิดนึงว่าเราจะให้ติดตามอาการหลังจากฉีดเสร็จแล้วนะครับเพราะมันก็
อือหือ
โน่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดตามที่ทุกคนได้ดูคลิปมานะครับผม
มันหนักอ่ะ มันหนักมากจนเราแบบอยากเอาชีวิตรอด เหมือนน้ำอ่ะจะแบบเหมือนไข้ขึ้นตอนกลางคืน
ผัดกันป่วย
แต่เจอ่ะจะแบบไข้ขึ้นตอนแบบกลางวันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเหมือนผลัดกันดูแลมากกว่าค่ะ
อืม ใช่ครับ แล้วก็ ตัวผมอ่อนแอที่สุดนะครับ
เจนอนทั้งวันเลยวันที่สองนะคะทุกคน เจแบบไม่เอาอะไรเลยจริงๆ คือแบบนอนแบบ
ก็เธอหายแล้วนี่
นอนแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
พี่น้ำหายแล้วครับ เอาง่ายคืออาการของผมนะครับผม เอาง่าย สองคืน สองคืนกับอีกเป็นอีกหนึ่งวัน
อืม
แต่พี่น้ำจะเป็น หนึ่งคืน กับอีก
ก็สองคืนแหละแต่แบบ
สองคืนแต่วันไม่เป็นอะไร
ไม่ ไม่ได้หนักมาก ไม่ได้แบบว่า
เออใช่
ถึงขั้นแบบไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ป่วยไปครับ สองคืน หนึ่งวันครึ่ง สองวันเนี่ยนะครับ
แต่ถามว่าหนักไหมหนักนะ
ก็วันนี้
เธอมันเหมือนแบบเป็นไข้หวัดใหญ่เลยจริงๆทุกคนมันก็หนักนะ แต่เราก็แบบฝืนตัวเองไง
เขาเชื่อ เขาเห็นในคลิปอยู่ หนาวสั่น
หนาวมากสั่นแบบสั่นมาก อืม
ก็นี่ครับ อาการของโควิดก็ประมาณนี้ ส่วนการรักษาของเราก็แค่กินแค่ยาพารา ก่อนนอนเรากินยาพาราไปคนละเม็ด แล้วก็พอเรามีอาการปุ๊บ เราก็ปลุกกันมากินยาเลย ตามในคลิปที่เห็นกันก็กินยาแค่นั้นเลย
ใช่
ไม่ได้กินยาตัวไหน ไม่ได้กินตัวไหนเพิ่ม
อืม
แต่ว่าแล้วแต่บางคนนะครับว่าอาการแต่ละคนจะเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
จะอันนี้ไม่ ไม่ ไม่อาจจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าเราสองคนก็ไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าฉีดเวลาเดียวกันพร้อมกัน
อือหือ
เนาะ ก็ประมาณนี้ มีอะไรจะบอกน้องๆท่านผู้ชมไหม
ก็ ก็ต้องดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็พักผ่อนให้เยอะๆ
อ่าใช่เดี๋ยวมันเยอะ
แล้วก็วิ- กินวิตามิน
ๆวิตามินด้วย
วิตามินซี อะไรเงี้ยแบบเหมือนวิตามินเสริมอะไรเงี้ยค่ะคือถามมาแล้วว่ากินได้ไหม
อ๋อ เสริม
เขาก็บอกว่ากินได้ปกติ
อืมนี่คือเข็มแรกของเราสองคน
แล้วเข็มที่สองของเราก็ไปอีกสามเดือน
เดี๋ยว ใช่เขาบอกว่าสามเดือน
ก็คือ นัดประมาณเดือนพฤศจิกายนค่ะ
ก็ประมาณสามเดือนพอดี
ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่มีวางแผนจะไปฉีดวัคซีนก็ดื่มน้ำเยอะๆ พักผ่อนเยอะๆ อย่าอดนอน อย่าดื่มแอลกอฮอล์ แล้วก็ระหว่างนั้นเขาก็จะบอกว่าห้ามแบบดื่มกาแฟชาที่มันทำให้แบบหัวใจเต้นเร็วอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้ค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้เอาจบดีแล้ว
เอาสำหรับวันนี้ก็
เอาต้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเร็ว
อ๋อ ใช่ อย่าลืมกดไลค์
ตอนนี้เราจะไปถึง
กดแชร์
จะไปถึงเท่าไหร่แล้ว
กด Subscribe ด้วยนะคะ
ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับสำหรับใครที่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราแล้วก็ชมคลิปวิดีโอของเรานะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กันต่อๆไปนะครับตอนนี้เราจะผ่านกฎของ youtube แล้ว
อยากจะผ่านแล้วทุกคนเราจะได้มีกำลังใจในการทำ
<laughs> ก็คือหนึ่งพัน Subscribe นะครับผมแล้วก็ โอเคแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปแกล้งที่ไปขยี้กันอีกนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราสองคนด้วยครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้เอาอีกแล้ว
สำหรับวันนี้มีเท่านี้ สำหรับวันนี้
กราบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ